กันมาแก้มืออีกทีดิ auto จะไม่สวยเลยเหรอ ขออีกหน่อยได้ปะ bet หกสิบ ถ้าเจอช็อตแตกเดี๋ยวขึ้น bet แน่นอน เอามาดิโอ้โหช็อตสุดท้ายเอาเรื่อง ดอกนี้สวยเฮียด้วยนะผมวันนี้อยู่กับพยัคฆ์แห่งโชคลาภอีกแล้ว มาดูกันเร็ววันนี้พี่เสือเขาจะมีทีเด็ดจะมีตัวแตกตัวจ่ายอะไรสวยๆให้บ้างหรือเปล่า มาถึงก็เริ่มกันเลยนะ bet ห้าไปก่อน ใส่ไม่ต้องมากมายนะผมนะ ค่อยๆปั้นกันไปนะ ทุนแค่ร้อยห้าสิบเองวันนี้สิบหมุน auto แรกเป็นไง อืมนึกว่าจะโดดให้เลยนะ แต่ยังไม่ใช่ เอ้าขอลด bet เพิ่ม bet หน่อยนึงแล้วกันนะ มาปิดเปิดเทอร์โบเล็กน้อยคุณผู้ชม อาจจะเป็นเคล็ดลับดีๆ ดอกนี้เข้ามาแล้วจึ้งไปดิแตกมาพันหนึ่งรู้เรื่อง เป็นไง เจอสูตรนี้เข้าไป เห็นผลไหมล่ะ เออ ใส่ bet สิบต่อเลยแล้วกันนะผมนะ บอกแล้วถ้าเจอช็อตแตกเมื่อไหร่เดี๋ยวเฮียขึ้น bet ให้เมื่อนั้นแน่นอน เอาไงต่อครับผม bet สิบแล้วเปิด auto ไป ไม่มีท่าทีจะมีทีเด็ดเลย อืมมาแล้วดอกนี้ เออ นึกว่าจะไม่มาห้าร้อยก็เอานะคุณผู้ชม มาดิครับ มาดิครับ เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็รู้ครับผม bet สิบไปกันต่อ เอายังไงจะโดดก็ไม่โดดสักทีนะ เสือน้อย ยังไง
Nice.
อะไรครับนี่อุ้ยมาอีกแล้วเต็มหน้ากระดานช็อตนี้สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเป็นไงล่ะ ขึ้น bet เลยดิรออะไรอ่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มมีทีเด็ดแล้ว ต้องรีบใส่หนักแล้ว เออเราก็รู้ว่าผมนะ นาทีแจกนาทีแตกของเสือจะเป็นไง รอช็อตกระโดดอยู่ เดี๋ยวมาดูเลย feature ของเกมนี้ หน้าตาลักษณะจะเป็นประมาณไหน เออ ไปดิ เออ ปิดเปิดเทอร์โบหน่อยหนึ่งเลย โอ้โหเพิ่ม bet รถเต็บยังไงจ๊ะ ไม่มาเลยเหรอ เอ้า อีกหน่อย รอบนี้ยังไงของแท้แน่นอน สวยดิ รออะไรเข้าแล้วครับ bet สามสิบด้วย เต็มหน้ากระดานไปเลยสวยงาม โอเคคูณสิบดอกนี้แตกมาสามพันเหลือเชื่อ รู้เรื่องเลยดิ ไปกันต่อที่ bet หกสิบเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ไม่รอช้าแล้ว บอกแล้วนะ ถ้ามันแตกเนี่ย เราต้องรีบแตกแน่นอนนะผม เออ ไปดีครับอุ้ยดอกนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
Nice.
หน้าลายเริ่มไม่ค่อยจะ work ยังไง อือหือสงสัยต้องกดเองครับคุณผู้ชม กดเองแล้วเป็นไงจ๊ะอู้นึกว่าจะใช่ เอาอีกสิบหมุน auto แล้วกันมาแก้มืออีกทีดิ auto จะไม่สวยเลยเหรอ ขออีกหน่อยได้ปะ bet หกสิบถ้าเจอช็อตแตกเดี๋ยวขึ้น bet แน่นอน เอามาดิโอ้โหช็อตสุดท้ายเอาเรื่อง ดอกนี้สวยครับผมสองพันเจ็ดเป็นไงสามร้อยเลยดีกว่ามั้ง เออเออ ต้องเอาสิ ต้องเอาแล้ววันนี้บวกมาสามหมื่นกว่า ไม่ใส่ bet สามร้อยก็น่าเกลียดใช่ไหมคุณผู้ชม มาลุ้นกันเลยดีกว่า bet สามร้อยถ้าโดดนะ รู้เรื่องแน่ช็อตนี้ เออ มาครับ มาครับ สวยๆครับ มาแล้ว คูณสิบมีแน่ แต่อยู่ที่ว่าลายไหนหน้าไหน ดอกนี้หมื่นห้าหนมกรุบเลย พอดีครับ รออะไรล่ะคุณผู้ชม เกือบห้าหมื่นไม่เป็นไรขาดห้าพันสี่หมื่นห้าก็เอาสำหรับใครชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์สับตะไคร้ใบมะกรูดรูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะผมนะ วันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดี